เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้านะคะ จำนวนผลิตเขาเยอะมากนะคะเขาผลิตถึง จำนวนผลิตถึงแปดร้อยแปดสิบสามล้านเพราะฉะนั้นนะคะบล็อกเขาจึงมีหลายบล็อกนะคะมีหลายแม่ตรานะคะที่เขาประกาศรับซื้อว่าหัวชฎาตรงยอยักษ์มีจริงนะคะหลายท่านบอกว่าบางคนไม่เชื่อว่าที่เขาประกาศรับของจะมีจริงมีค่ะมีนะคะ มีแต่ป้านาถก็ไม่เคยเจอนะคะเขาก็ประกาศรับกันซื้อกันเหรียญละหลายหมื่นอยู่ค่ะ ป้านาถยืนยันเพราะว่ามีข้อมูลค่ะมีข้อมูลมีในหนังสือในตำรานะคะว่ามีการผลิตจริงแต่ไม่ได้ระบุจำนวนค่ะอาจจะเป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยนะคะ เพราะจำนวนผลิตเขาเยอะเนาะตั้งแปดร้อยล้านเขาบล็อกเขาก็จึงต้องมีมีเยอะมีหลายบล็อกอย่างอย่างที่ป้านาถบอกไปนะคะ เหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อเข้ามานะคะอันนี้ป้านาถรับซื้อเข้ามาในราคาเหรียญละสี่บาทค่ะทุกคน เหรียญละสี่บาทแต่ต้องสภาพใช้ได้นะคะสภาพดีสภาพไม่บิ่นไม่ดำนะคะถ้าบิ่นดำนะคะไม่รับเลยนะคะถ้าใครส่งมานะคะถ้ามีเหรียญบิ่นเหรียญดำนะคะป้านาถตีคืนบอกเลยนะคะตีคืนรับซื้อก็จริงนะคะแต่แต่ไม่เอาเหรียญบิ่นเหรียญดำค่ะเหรียญที่ใช้ไม่ได้ไม่ไม่เหมาะกับการจะมาเป็นเหรียญสะสมนะคะไม่รับนะคะตอนนี้ รับซื้อตอนนี้เลือกได้แล้วค่ะต้องต้องเลือกแล้วเพราะชั่วโมงนี้นะคะ ขายยากมากนะคะเหรียญไม่สวยนี่คือขายไม่ได้เลยนะคะเหรียญไม่สวยค่ะต้องเหรียญสวยเท่านั้นถึงจะขายได้นะคะแล้วราคาก็ถูกด้วยค่ะชั่วโมงนี้นะคะราคาลงมากแล้วก็ต้องเหรียญสวยด้วยถึงจะขายได้ค่ะจริงๆนะคะ นะคะถ้าป้านาถรับซื้อนะคะช่องทางติดต่อก็ใต้คลิปนี่แหละค่ะใต้ใต้คลิปเลยนะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทักมาได้เลยใต้คลิป นะคะท่านใดมีท่านใดต้องการจะขายก็ทัก มาได้เลยนะคะรับซื้อตอนนี้นะคะเหรียญละสี่บาทเดี๋ยวจะปรับลดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าเหรียญละสี่บาทนี่จะจะไม่มีกำไรแล้วนะคะซื้อสี่บาทขายสี่บาทห้าสิบค่าขนส่งไม่ไม่คุ้มนะคะ นะคะป้านาถบอกไปชัดเจนนะคะ ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละสี่บาทป้านาถจะพยายามพูดให้ชัดเจนทุกคลิปนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ทุกท่านเข้าใจผิดนะคะ เพราะหลายท่านจะเข้าใจว่าเขารับซื้อกันราคาหมื่นราคาแสนอะไรเงี้ยค่ะของป้านาถไม่ใช่นะคะรับซื้อสี่บาทและจะลดแล้วด้วยค่ะจะไม่ถึงสี่บาทแล้วนะคะค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะอ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะถ้า ถ้าท่านมีเหรียญอื่นๆนะทักได้นะคะใต้คลิปนี้เลยนะคะส่งรูปให้ดูใต้คลิปเลยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ